Hi everybody, welcome back to my channel นะ ไม่อ้วนชาตินี้ จะอ้วนชาติไหนโบขอใส่น้ำส้มสายชูนิดหน่อย พอเลย หลังจากนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง มันอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ้าวเอา Hi ทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับรายการนี้กันอีกแล้ว อย่าตกใจกับหน้าของโบแป๊บนึงเช็ดกล้องก่อน ทุกคนคือวันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะมาทำตามคำเรียกร้องก็คือทำ
ที่ทำมา
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่ทำเอง ซึ่งวันนี้ค่อนข้างที่จะ
แต่เนี้ยเออนั่นน่ะ
มีอุปสรรคแล้วก็วุ่นวายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
ที่บ้านนะคะเราเอาไปกินที่คอนโดนะคะ เพราะว่าจานชามทุกอย่างอยู่คอนโด ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเท้าไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาทำทุกอย่างให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำแกงต่อนะคะ
ทุกคนคะใส่เข้าไปก่อน เปื่อยยากมากๆใส่เข้าก่อนอุ้ยชิวเชียวใส่ลงไปหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรนี่เครื่องเคียง เครื่องพะโล้อะเป็นเครื่องพะโล้นะคะก็พริกไทยในหม้อตักมาในครกนะฮะใส่ลงไปเลยเพื่อความหอมนะฮะ
เราไม่รู้ว่าสูตรอื่นทำยังไงนะคะ แต่อันนี้คือสูตรเรา บางคนอาจจะมาคอมเมนต์แบบ เอ๊ะทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง แบบนี้ไม่ถูกต้อง สูตรเราค่ะ เป็นสูตรเรา จากนั้นปรุงนะคะ เราอาจจะมีแม่มาช่วยด้วยนิดหน่อยนะคะ ในการบอกขั้นตอนในการทำ อันนี้คือ รสดีนะคะ ใส่ลงไปรสต้องดีแน่นอน
ผงชูโรงค่ะ เราใส่ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่า ใส่อีกแม่บอก ไปหากันเอาเอง เยอะไหมคะนี้ใส่ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าเราทำแต่แม่สั่ง แม็กกี้นี่ช่วยในเรื่องอะไรฮะโอ้โหรสชาติมันใส่เยอะเลยนะใส่เยอะเลย ธรรมชาติและเจด้วย สีเยอะไหมฮะ อุ้ยเริ่มหอมแล้วอ่ะทุกคนอ๋อที่สีดำนี่เพราะว่าใส่เป็นซีอิ๊วนะคะ หมดเลยแค่นี้นะใช่ รากผักชีคือเป็นอะไรที่หอมมากเลยนะทุกคนถ้าใครชอบกิน
เนี่ยคือความจริงเขาจะมีแบบเป็นตะข่ายที่ใส่พวกผงไอ้พวกแบบว่าเป็นพวกใส่เครื่องพะโล้ให้เครื่องพะโล้ไม่ได้แบบมาดุกดิกดุกดิกในปากเราแบบนี้ แต่ว่าบ้านเราเน้นง่ายไว้ก่อน
อ่า
อันนี้เป็น น้ำตาล อะไร
ใส่
น้ำตาลปี๊บ อันนี้คือใส่เยอะหน่อยนะคะติดหวาน
ไม่หวานหรอก
มาพวกคุยกับเพื่อนไม่ได้เลยอะ
ใส่เยอะไหมฮะเยอะไป เยอะไป ประมาณนี้พอโอเค
เฮ้ยทุกคนรู้ป่ะว่าโบดูแค่นี้โบเริ่มรู้แล้วว่าการทำก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง
อ้าวใช่ไงแม่
มันง่ายมาก
ยาก นี่โบต้องเอาใหญ่
ๆอ๋อถ้าเกิดว่าหั่นเป็นแบบเอาไว้กินจะเป็นอย่างนี้
เออ
เคล็ดลับก็คือเราต้องใส่เกลือนะคะ
อ่ะ
เกลือนะคะไม่ใช่ผงชูรสถึงแม้ว่าบ้านเราจะชอบผงชูรสก็ตาม
จับขยำ
ขยำเขา
ถือ
เฮ้ย
ไป
แม่จะมาทำอย่างนี้
ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที
จริง อันนี้คือเคล็ดลับเหรอมะทำไมเกลือถึงทำให้รสชาติหายขมอ่ะ
ใช่ มันหายผมเลยล่ะแต่มันไม่ได้หายหมดนะ
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมเกลือถึงทำให้หายขมอ่ะ
ไม่รู้นะ
ทุกคนการที่ทุกคนมาดูช่องนี้นะคะ อาจจะได้สาระเยอะเลยทีเดียวเชียว
น้ำมันน่าจะไม่พอเลยแน่ๆมาพอเดี๋ยวเติมให้ สองก่อน
ขอโทษนะถ้ามันจะอร่อยไปหน่อย ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจ
เราได้แม่เรามาตอนแรกนึกว่าพ่อตลกที่ไหนได้แม่ตลกกว่าพ่ออีก มาก everybody อะไร
ใช่
ดูดิมันแบบมันดีมากทุกคน แต่เรายังไม่ใช่มืออาชีพนะแต่ว่ารสชาติอะคือแบบเหมือนกันเป๊ะ
นั่นแหละมันเดินอย่างเงี้ย
มันง่ายมาก เดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันที่คอนโดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอวาร์ปไปเลยนะฮะตอนนี้นะคะเราแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเราเตรียมกำลังจะถ่ายแล้วนะคะแล้วตอนนี้ บอกเลยว่าวุ่นวายนิดนึงนะคะ
ทุกคนคือมันดีแบบมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจจริงๆนะโบจะบอกให้
การทำกินเองคือเราสามารถ recommend ทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะก่อนอื่นนะคะเราขออนุญาตปรุงเขาตอนนี้นะคะรสชาติมีความหวานพอสมควรเลยเชียว อ่ะ ขอ การทำกินเองมันแบบมัน feel good มากทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเหมือนไม่เยอะนะแต่ความจริงคือมันเยอะมากอุ้ยมันน่ากินมากเลยว่ะ เฮ้ยผมไม่อยากคนเขาเลยอะมันดีมากเลยอะทุกคนโบทำให้แล้วนะคะคือคนขอโบมาเยอะมากมันผิดที่โบเองที่โบแบบว่าโบบอกเพื่อนๆว่าโบจะทำให้แล้วโบก็ไม่ได้ทำให้สักที Thank you อ่ะทุกคนเอาเลยนะคะโบขอใส่น้ำส้มสายชูนิดหน่อยอุ้ยชิ ผมไม่รู้ว่าฝามันใหญ่ขนาดนี้
จะบอกไม่ทันละ
เฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ขออนุญาตคน
ไม่ทันละ
คือมันต้องมีบางตรงที่เปรี้ยวบ้างแหละ หุยดีมาก มาเจ้า พริกป่นตรงมาเจ้า โรยไปเจ้า ระวังตานะเจ้า เฮ้ยการทำก๋วยเตี๋ยวกินเองมันดีเนาะมาเนาะ
มันไม่ยากครับ
<laughs> รู้แล้วว่าเก่งจะบอกว่ามันดีและที่สำคัญนะคะใครที่อยู่ทางบ้านนะคะเป็นสาวกของก๋วยเตี๋ยวต้องรู้ ว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญมากที่เรายังอยู่ด้วยกันมา เราต้องทำแบบนี้
เสร็จแล้วแล้วเราจะไปนั่งไหน
โอ้โห โห ไม่อ้วนชาตินี้จะอ้วนชาติไหนเฮ้ยสมมติว่าชาวต่างชาติมาดูเนี่ยเราต้องแนะนำเมนูนี้หน่อยนะคะ Hi everybody, welcome back to my channel นะ This is noodle with chicken and food chicken right here. Thank you. This is Thai food. Okay.
พอเลยหลังจากนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินเอง
อร่อยไหม อร่อยมาก
อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลย You everybody this is so easy to cooking. I am cooking with my family. It's so easy นะ If you want to eat it, you can do it. Okay, bye bye. ต่างชาติไปแล้วเขาเข้าใจนะเมื่อกี้เขารู้
เขามาเหรอ
ใช่เขามา
เนอะ
<laughs> เขาแวะเข้ามาแป๊บนึงถามว่านี่คือเมนูอะไร
อ๋อเหรอ
เฮ้ยโบว่าโบได้เชื้อจากมาเยอะแน่ๆเลยเฮ้ยทุกคนนี่คือมะระการกินมะระจะมี2แบบก็คือมะระที่เอาไปต้มกับมะระที่เอามาแกล้มอันนี้คือมะระที่เอาไปต้มไม่แน่ใจว่าเข้าปากได้หรือเปล่าลองดู
มันขายแล้วไอ้ของผมอะ
ทุกคนบอกเลยว่าสูตรนี้ได้ผลมาเอามะระไปใส่เกลือไม่ขมเลย
แม่ๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วอยากให้ลูกกินมะระนะคะที่มีประโยชน์นะคะเอาไปใส่เกลือแล้วล้างแล้วเอามาต้ม
ไม่ขมเลยมาไม่ขมเลยมันจะมีขมปลายๆก่อนกลืนอะแต่ว่าโอเคเลยหวานเป็นลมขมเป็นยานะโอ้โหเมื่อกี้กินถูกอีกอันนี้แล้วแบบ ตายไปเลยเมื่อกี้ตายไปแล้วเราฟื้นกลับมา มา เฮ้ยแปลกอะโบเคยกินไปแล้วทุกคนมันเป็นความขมที่อร่อยโบเคยบอกไปแล้วแล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมมะระขี้นกอร่อยมากมันขมแบบอร่อยอะ
บัว แอร์มึงเย็นมากเลย
มันบังคับให้เรากินทั้งอันเพราะมันกัดไม่ขาด ขออนุญาตใช้มือแล้ว
จะต้มยังรีบรีบ
ตีนยังไม่เปื่อยแต่ก็โอเคไม่ได้แย่ขนาดแบบ โอเคนะเฮ้ยมะระขี้นกไม่ได้เป็นแบบ ไม่ใช่ขี้ๆนะขมขมอยู่มันขมแบบอร่อยอะมันไม่ได้แย่อะ มะระขี้นก vs กากหมู สุดยอด นี่นะ นี่นะ คำเดียวจอด เขาดีมากเดี๋ยวจะขึ้นประโยชน์ของมะระให้นะ มีประโยชน์แค่ไหนเอาจริงอาหารไทยคือถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากนะทุกคนดูแต่ละอย่างที่ใส่ลงไป คือทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลย มามันอร่อยแบบ ทุกคนรู้ป่ะอร่อยอร่อยกว่าบางร้านที่โบกินอีกนะ
โอ้ยเยอะอร่อยกว่าเยอะ
เฮ้ยสูตรนี้อร่อยมาก ใครฝึกกินมะระขี้นกนะ มะระขี้นกต้องกินกับกากหมู ขออนุญาต ราดน้ำไว้นิดนึง สูตรนี้เอาไปทำกินได้ มันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะมะระขี้นกอะ
คือถ้าคนไม่กินขมก็กินไม่ได้นะแต่นี่เป็นคนชอบกินผักอยู่แล้วถือว่าขมนะแต่ไม่ได้ขมแบบกินไม่ได้
ขมแบบเหมาะสำหรับการเป็นเครื่องเคียงถูกแล้ว อันนี้กลายเป็นอนุบาลเลย มีผักคอด้วย น้องๆที่ดูอยู่นะคะอาจจะงงว่าเอ๊ะผักนี่กินง่ายขนาดนั้นเลยเหรอกินง่ายค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยอร่อยด้วยนะคะลองทานกันดูค่ะ ให้มาลองกินก่อน
บ้าบ้าบ้า
ไม่ให้มาลองกิน กินแบบนี้ให้โบจิ้มให้
ไม่เอา
เข้ามาเร็วคำนึงแหม่ลองกินดูเคยกินหรือเปล่า
เคยกินตอนเป็นเด็ก
นั่ง
นั่งบ่ได้
มันอร่อยมากเอาจริงไม่คือมันเป็นความขมที่แบบ
เดี๋ยว
ไม่มาลองกินน้ำซุปก่อนไหม
บอ โบใส่นู่นนี่ที่โบใส่อ่ะ
ทำแบบสูตรที่โบกินจะได้กินง่ายหน่อย แม่ๆที่ดูอยู่นะฮะลองทำสูตรนี้ดู
โบ
เผื่อจะกินง่ายขึ้น
มา อ่ะนะ
มันกัดไม่ได้นะมาต้องกินคำเดียวเลยนะ
ทำไมกลับไม่ได้
มันกัดยากกินคำเดียวเลยปึ้ง อร่อย
อื้อหือ
โอเคไหม
โอเค
อ่ะซดน้ำนี่ต้องตามไม่ทัน
ไม่เอา
อ่ะหายแล้วหายขมแล้ว
อืม
เออ
มันขมเป็นยา
ใช่อ่ะงั้นกินอีก
โอ้ โบไม่เอาแล้ว
มันอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ้าวเอา ไปขัดศรัทธาได้ไง
โบ อ่ะมาป้อนโบนะ
มันอร่อยไหม
มันไม่ขมแล้วอะ อ่ะมาป้อนโบ
ใช่ มันไม่ขมเห็นป่ะแม่โบยังกินได้เลยเนี่ยน้องๆดู
อืม
มาม่ายังกินได้เลยแล้วน้องๆจะกินไม่ได้ได้ยังไงจำคลิปก้อยขมได้ป่ะทุกคนโบเข้าใจคำว่ากินขมแล้วอร่อยอะทุกคนในคลิปนั้น
อืม
แล้วพอมากินมะระโบก็เข้าใจคำว่าขมแล้วมันอร่อยเพราะมันแบบมันแกล้มกันแล้วมันแบบมันนัว
อืม
ใช่มันนัวใครที่กินมะระขี้นกเป็น
มันแค่ผ่านช่วงเวลาวิกฤตไป
ทุกคนเขาจะบอกว่าคลิปนี้อร่อยและดีมากๆแต่ถ้าให้กินหมดตอนนี้คงจะไม่ทันเดี๋ยวเราจะขอลาไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คือบอกกันมาได้นะแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปจัดการต่อให้หมดนะทุกคนฝากไว้ด้วยนะฮะหวานเป็นลม ขม
ก็ต้องกิน
ขมเป็นยาค่ะ ลองไปกินดูนะทุกคนลองไปฝึกกันดูนะอร่อยมาก ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าอยากให้ลองทำอะไรก็คือคอมเมนต์มาหรืออยากให้ไปร้านไหนไปลองร้านไหนก็บอกมานะคะบ๊ายบาย